สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูกุหลาบไซส์เล็กๆค่ะ ไซส์เล็กๆแบบนี้ที่เราเคยได้มาในราคา ยี่สิบ บาทค่ะ มาดูกันว่าภายในระยะเวลา หนึ่ง ปีกว่าๆเนี่ยต้นเขาจะโตได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ มาเริ่มกันที่ต้นแรกค่ะ ต้นนี้มาโซละ มาโซละ ยี่สิบ บาทในวันนั้นกับมาโซละในวันนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ต้นเขางามแล้วนะ มาโซล่าเนี่ยความจริงที่บ้านมีอยู่สองต้นก็คือซื้อมาพร้อมกัน ต้นแรกเราได้โชว์ไปแล้วในคลิปก่อนหน้านั้น แล้วก็โดนฝนถล่มยับเยินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้เป็นต้นที่สองที่ยกหลบฝนทันก็เลยได้เก็บภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆค่ะ หลายๆคนถามว่าทำยังไงให้ได้พุ่มสวยๆแบบนี้ใช่ไหม จำกันได้ไหมคะที่เราเคยบอกว่า กุหลาบถ้าเขามีใบเยอะมีกิ่งเยอะดอกเขาก็จะเยอะตามไปด้วย แล้วก็กุหลาบต้นเล็กๆห้ามปล่อยให้เขาออกดอกเป็นอันขาด เพราะว่าอาหารมันจะถูกส่งไปเลี้ยงแค่ที่ดอกค่ะ ไม่ได้ไปเลี้ยงลำต้นแล้วก็ใบทำให้พอออกดอกเยอะๆเนี่ยต้นเขาก็จะโทรมแล้วก็อาจจะตายได้นะคะ ทีนี้ต้นนี้เรารับมาหนึ่งปีกว่าๆแล้วเนาะตั้งแต่ที่เลี้ยงจากต้นเล็กๆมาก็คือไม่ได้ปล่อยให้เขาออกดอกเลยค่ะ พอเขาออกดอกเราก็เด็ดทิ้ง เด็ดทิ้งตลอดเลยค่ะ แล้วก็บำรุงมาเรื่อยๆ เพิ่งจะมาปล่อยดอกครั้งนี้เป็นครั้งแรก ถามว่าคุ้มไหมภายในระยะเวลาหนึ่งปีกว่าๆเนี่ยเพิ่งจะได้เห็นดอกแค่รอบนี้ ถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มค่ะ อ่า เราต้องถามเพื่อนๆด้วยว่าเพื่อนๆอยากจะดูดอกแค่รอบเดียวตอนที่ซื้อมาแล้วต้นตายไปเลย หรือว่าอยากจะดูดอกในช่วงที่ต้นเขาสมบูรณ์แข็งแรงแล้ว แล้วเขาออกดอกให้เราชมเรื่อยๆค่ะ เราเลือกที่จะดูในช่วงที่ต้นเขาสมบูรณ์แข็งแรงแล้วเนาะ เพราะว่าเขาจะได้ออกดอกให้เราดูไปนานๆค่ะ ถ้าใครชอบสวยๆดกๆแล้วก็หอมๆแบบนี้นะคะ ไปหาซื้อกันได้ค่ะ มาโซละตามเพจต่างๆ คือมีขายอยู่นะคะ ราคาก็จะแตกต่างกันออกไปเนาะ ราคาต้นไม้ไม่แพงหรอกค่ะ แต่ค่าขนส่งค่อนข้างจะแพงเพราะว่ามันหนักนะคะ อ่ะ มาที่ต้นต่อไปค่ะ ต้นนี้ โอบ อูบิ อูแบะ อะไรสักอย่างเนาะ เราเรียกโอบแล้วกันค่ะ เป็นกุหลาบญี่ปุ่น ต้นนี้เป็นทรง อ่า พุ่มสูงตัดดอกค่ะ ตัดดอกก็คือก้านแข็งๆยาวๆ บานทนๆนั่นแหละค่ะ ตัดไปปักแจกันได้นาน ชอบความใบเงาแล้วก็ใบหนาของต้นนี้มากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ ใบสวยมาก หลายๆคนบอกว่าปลูกกุหลาบไม่เห็นดอกไม่เป็นไรค่ะ ขอแค่ใบสวยก็พอเนอะ นี่เราปลูกกุหลาบพันธุ์ดูใบกันใช่ไหมอะ <laughs> แต่ก็จริงๆแหละ พอเห็นใบงามๆแล้วเนาะ ฟินมากเลยค่ะ ใบเขาสวย ปัจจัยการปลูกกุหลาบจริงๆอ่ะความจริงมันไม่ได้มีแค่ปุ๋ยนะคะ มันยังมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอีกมากมายค่ะ ต้องค่อยๆศึกษาแล้วก็เรียนรู้กันไปนะคะ ไม่ว่าจะมีคนออกมาบอกออกมาสอนเทคนิคเรามากมายแค่ไหน มันจะไม่เกิดประโยชน์เลยหากเราไม่นำมาปรับใช้ค่ะ หลายๆคน ชอบเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น ชอบคิดว่าเฮ้ยทำไมคนอื่นปลูกสวย เราปลูกไม่สวย เราก็ใช้เหมือนเขา แต่ทำไมกุหลาบเราไม่งามแบบเขา อันนี้ไม่ดีนะคะ เพราะว่ามันจะบั่นทอนกำลังใจตัวเอง แล้วมันจะทำให้เราไม่อยากปลูก แล้วก็ท้อแท้ในการปลูกค่ะ ถ้าใครที่ติดตามเราจะรู้ว่า เราเป็นคนชอบทดลอง ปกติเราก็ไม่ได้ปลูกกุหลาบสวยค่ะ เราเป็นคนชอบทดลอง ทดลองไปเรื่อยๆ จนมีอยู่ครั้งหนึ่งเราทดลองจนมันตายยกสวนก็มีค่ะ แต่เราก็ไม่เคยท้อ เราถือว่าเราไม่ได้ปลูกแข่งกับใคร เราปลูกเพราะเราอยากจะปลูก เราปลูกเพราะเราชอบกุหลาบนะคะ ถึงแม้ว่ากุหลาบของเรามันจะไม่ได้สวยที่สุดในสายตาคนอื่น แต่ว่ามันสวยที่สุดในสายตาเราค่ะ เพราะว่าเราเป็นคนปลูกเอง เพราะฉะนั้นอยากให้เพื่อนๆปลูกให้สนุกค่ะ ปลูกให้มีความสุขเนาะ อ่ะ มาที่ต้นต่อไปค่ะ ต้นนี้โชเอม โชเอมในวันนั้นกับโชเอมในวันนี้ นี่ค่ะ ขนาดพุ่ม หลายๆคนจะบอกว่าเฮ้ยอะไรว่าหนึ่งปีกว่าๆได้พุ่มแค่นี้เองเหรอ ความจริงต้นนี้ต้องบอกก่อนว่าเขาจะตายไม่ตายแหละมาหลายรอบแล้ว เพราะว่ารากเขาเน่าค่ะ ยื้อยุดกันมาตั้งนานกว่าจะฟื้นได้ อันนี้เป็นดอกที่เพิ่งปล่อยครั้งแรกค่ะ เห็นไหม หลังจากที่บำรุงมาเรื่อยๆ ดอกเขาก็จะกลีบแน่นแล้วนะ ปกติโชเอมถ้าเขาออกดอกบ่อยๆเนี่ยกลีบเขาจะน้อยลงค่ะ เพราะฉะนั้นควรจะพักต้นพักอ่าไม่ให้เขาออกดอกบ้างนะคะ เพื่อเก็บสะสมพลังงานแล้วก็บำรุงไปเรื่อยๆ ดอกเขาก็จะกลีบแน่นแบบนี้ค่ะ โชเอมเป็นลักษณะพุ่มสูง พุ่มสูงถึงเลื้อย นั่นหมายถึงว่าสามารถนำไปเลื้อยขึ้นซุ้มให้เขาเลื้อยไปไกลๆได้ค่ะ เลื้อยสูงได้ มีกลิ่นหอมออกดอกดก แล้วก็ถามว่าเลี้ยงง่ายไหมก็เลี้ยงง่ายค่ะ โชเอมเป็นไม้ที่ มือใหม่ก็สมควรปลูกเหมือนกัน เพราะว่าเขาเลี้ยงค่อนข้างง่ายค่ะ โชเอมหาซื้อง่ายค่ะ แล้วก็ราคาไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ มาดูต้นสุดท้ายของเรากัน ต้นนี้วิลเลียมเช็ค สองพัน ค่ะ ต้นนี้ขึ้นชื่อเรื่องความดกอยู่แล้วเนาะ ความดกนี้ไม่ต้องห่วงเลย แล้วก็ความหอม ความหอมก็จัดว่าหอมแรงมากค่ะ ด้วยความที่เขาออกดอกเยอะ แล้วก็ก้านดอกเขาค่อนข้างเล็กใช่ไหม แต่ว่าดอกเขาใหญ่ค่ะ จะทำให้เวลาออกดอกเนี่ยหน้าเขาหน้าดอกก็จะทิ่มๆลงข้างล่างหน่อยเนาะ หน้างอคอหักไปอะค่ะ ก็ต้นนี้ต้องบอกก่อนว่าหลังจากที่ดอกโรยแล้วใช่ไหม อ่า เราจะต้องตัดแต่ง แต่ว่าต้นนี้พยายามอย่าตัดเขาเยอะค่ะ ถ้าเกิดดอกเขาโรยก็เอาแค่ดอกออกอย่างเดียว เพราะถ้าตัดเยอะเมื่อไหร่ต้นนี้ไดแบ็กจะกินแล้วก็จะตายทันทีค่ะ ตัดเยอะไม่ได้นะ หอมมากเลยค่ะต้นนี้ออกดอกดกและดอกใหญ่ เกือบตายมาแล้วครั้งหนึ่งค่ะ เพราะว่าหลังจากที่ออกดอกเยอะๆ แล้วก็พักต้นไปสักแป๊บหนึ่งแล้วตัดแต่งค่ะ เท่านั้นแหละได้แบ็กกินเลย เราอาจจะพูดมากอย่าเพิ่งรำคาญกันนะคะ อยากให้เพื่อนๆได้แง่คิดข้อคิดอะไรเล็กๆน้อยๆไปบ้าง ขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอดเนาะ ขอบคุณจริงๆค่ะ